เนื้อไหม้หรือเปล่า
ยังไม่ไหม้ อันนี้เนื้อชิ้นใหม่ โดนสุมควันครับ <laughs> สโมเกอร์ เอาแล้วครับ
โอ้โหควันออกมาข้างนอกบ้านเลย ดำหมดเลย
บาปไปแล้ว โอ้ น่ากลัวว่ะไฟไหม้ โอเคชิ้นสุดท้ายละ อะไรอะไร อ๋อใส่ชุดแล้วใส่ชุดแล้ว
หายร้อนนะ
<laughs> หัวร้อนแทน นั่นมีเอ้ยฟันแล้วก็แทงว่ะลองฟันใหม่ดิ เฮ้ยแน่ฟันแล้วก็แทง
ถึงที่เพิ่งรู้ว่าทำได้
เอา สไลด์แล้วสไลด์แล้ว เอา
นี่
แล้ว
ว่าแทงคนที่ตายไหมเนี่ย
ตายดิพลาดเปล่า นี่แน่
ใช่อะไรครับครับ
ใช้ไม้ที่มันครับเบ็ดอะกับกระดูก
กับกระดูกอ๋อ
ใช่กระดูกอะไรก็ได้กระดูกคนก็ได้ โอเค เสร็จละ อ่ะแบ่งเนื้อกันมีของกินไหม
ไม่มี <laughs> ของหมด
เนื้อแกะไป เนื้อแกะไป
อ๋อไม่แกะไหม่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ อ๋อฝีมือนี้ระดับนี้แล้ว
โอเคพอแล้วครับอันนี้อยู่ได้ทั้งวันนะ
กินเนื้อกินน้ำ ข้าวมันไม่ค่อยหิวหรอกถ้ามันซุกอ่ะมันจะหิวน้ำบ่อย เอาแดกเนื้อเลย เปิดประเด็น ไอเด็ก โอเคเดี๋ยวไปเติมน้ำกันที่โนวิสบอ
อ่ะหน้าจอมืดอีกแล้ว
เราจะเดินทางต่อที่โซวิสบอล
อ๋อ
โอ้มีควันด้วยมีปล่องควันออกเลยควันออกปล่อง
อยากให้มันสร้างเสร็จเร็วๆเลยสนุกเลย
เฮ้ยมัน Early Access อีกนานปะ โอ้ นี่ครับนี่คือหมูที่เรายิงไป ที่ <laughs> คิดว่าเป็นซอมบี้โอ้หมูตัวใหญ่นะเนี่ย ใหญ่มาก ดูเขี้ยวโอ้หมูป่านี่ว่า โอ้โห โอ้โห ช่องมีเยอะไหม เดี๋ยวปาดเอาเนื้อมันเดี๋ยวปาดเอาเนื้อหนังหมูมันกระเป๋าหนังหมูนี่ว่า
อะไรนะครับ อ่า
กระเป๋าหนังหมูเดี๋ยว
มันไปลมควันได้นี่
ฮะ
ให้เป็นสีดำเอาไปลมควันให้มันเป็นสีดำได้
อันนี้มันหมูสีดำอยู่แล้วนี่ หมูป่าเนี่ยดูเขี้ยวมันดิ โอ้ได้เขี้ยวเปล่าวะเฮ้ย หายไปแล้ว นี่ไงหนังมันอ๋อมีเชือกไหม
เชือกไม่มีนะ
โอ้
ไม่ได้เก็บมา
เดี๋ยวไปหาแหลกกันดีกว่าเดี๋ยวไปลองทำกระเป๋าหนังหมูดู อ่ะใส่ไป
หาในเมืองใหญ่ใกล้
กระดูกโยนทิ้ง ไปเอาไปหาเชือกในเมืองดีกว่า แป๊บดูอยู่ ตอนนี้อยู่ในห้องแล้วเปล่า
ๆอยู่ในห้องอยู่ครับอยู่ในห้องอยู่
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปอยู่บนเนินเขาส่องดูก่อน ไอ้เหี้ยปิดเอง ได้ต่อยได้คลิกต่อยอะไรหรือเปล่าอยู่ๆก็ปิดเลยเหรอ
อยู่ดีปิดเองเลย
เอ้า ชั้นสองห้องไหน
ห้อง ห้องห้องที่ อธิบายยังไงห้องด้านถ้าขึ้นมาจะอยู่ด้านขวาครับ
เดี๋ยวนะหาที่มุมมองดีๆ เอาดับไฟเหรอ อ๋อไม่ดับ ด้านขวาหน่อยวะ อุ้ยอะไร ใครยิงอ่ะ
เรียบร้อยผมยิงมันตายแล้วมันตายละ
โอ้ไม่เห็นว่ะตกใจ อ๋อห้องนี้เหรอ เช็คชื่อดิ
เอา
เช็คชื่อดิ
ศพหาย
เช็คชื่อดิ
ศพจมดิน ศพจมดินฮะ
อ๋อ
ศพจมดิน
เมื่อกี้เห็นควันอยู่ เช็คชื่อดิ มีปะอ๋อศพจมดินเหรอ โอ้นั่นใครอ่ะ
ศพจมดิน อันนี้ผมเอง
อ๋อโอเคเกือบยิงแล้วเนี่ย นั่ง
โอ้ย มันใครอยู่ข้างบนหรือเปล่าฮะ
ไหน
ข้างบนชั้นสุดท้ายมีไหม
ไม่รู้นะ ข้างบนสุดใช่ปะ ไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่ฮะ
ยังไงก็ไม่แน่บอกแล้ว
อ๋อ
โอเค
ไม่มีใครอ่ะ
โอเควิ่งเข้าไปหา
เราขึ้นมาดูมันดูศพมันหน่อยผมหาไม่เจอ
โอเควิ่งเข้าไปหา ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ฮะตรงนี้
ไม่เจออ่ะศพหาย
โหอดถ่ายรูปเลย
กำ ไม่บันทึกวิดีโออยู่ <laughs> แต่ไม่ทันได้เห็นศพมันไม่ทันได้เห็นมัน ตอนนี้เรากำลังจะทำกระเป๋าหนังหมูนะครับ โอ้เราต้องไปหากิ่งไม้ก่อนนะครับไปเลยลงไปกัน อันนี้จะทำกระเป๋าหนังหมูกันแล้ว นี่ ทั้งหมด
สีอะไรอ่ะ
25 ช่องสีอะไรไม่รู้สีน่ะสีมันกระเป๋าครับอ่ะ แต่25 ช่องนะกระเป๋าครับ20ไง ใช้สิครับไม่
ทำไมมันเขียนว่า improvise leather backpack
ก็คือสร้างเองไง
ไม่ใช่มันปกติมันจะเป็นอีกกระเป๋าหนึ่งนี่
อันนั้นมันทำมาจากกระสอบไงอันนี้ทำมาจากหนังหมู มันจะถ้าทำจากกระสอบมันจะ20ไงถ้าหนังหมูจะ25เนี่ยใส่สปอนได้เอาได้
อ๋อ กระเป๋า กระเป๋าใส่ปุ๋ยเท่กว่า
เย้ยกระเป๋าใส่ปุ๋ยกระเป๋าหนังกวางเหรอ
นี้ ใช่ครับ นี่กระเป๋าคนจนไง
เฮ้อ
กระเป๋าคนจน เหรอครับ
อ๋อ นี่จะได้หมดเหมือนกันเอาปะสปอน
ไม่เอาครับเหมือน Survival เลย
ใน
มีหอกมีปืนในนี้
<laughs> ทาซาน
<laughs> โอ้โห อ๋อเทอร์ตี้สีแดงเอาไปหาบ่อน้ำก่อน
ทำบ่อน้ำเลย เราไปสำรวจค่ายทางกันดีกว่า อันนี้อยู่ที่ Stary Sobor มากันสองคนนะใครไม่ใช่กระเป๋าครับยิงเลย
เข้าทางไหน <laughs> มีแต่ลวด
อ๋อปิด
โอ้กระสุน
เป็นไร
กระสุนดำกับ AK74
โอ้ AK AK
เจอ SKS
EU นี่เลยเปล่าวะ
นี่เจอกระสุนเจอแม็ก VSS พี่
โอ้ VSS เหรอ มันต้อง V ฮะไหน
VSS